อันนี้ เป็นก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้านะ เป็นก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าที่ เชื้อเดินดีแล้วนะ ที่จะเห็นขาวๆจน เต็มถุงนี่เลยนะ ก็คือ เชื้อเดินดีแล้วนะคะ ก้อนที่เรา ได้มาก็ เชื้อเดินดีแล้ว พร้อมที่จะเปิดดอกแล้วนะ อันนี้ก็คือก้อนของเขาเนาะ ปกติก็คือมันก็จะมีตรงนี้ก็จะมี กระดาษ เหมือนกระดาษทั่วไปกระดาษหนังสือพิมพ์นี่แหละที่ห่อมัดอยู่นะ แล้วก็ ตรงข้างในก็จะมีสำลี อันนี้เราดึงสำลีออกแล้วนะ ถ้าเราได้ก้อนมาใหม่ๆใช่ป่ะ ก้อนที่พร้อมเปิดดอกแล้วอย่างนี้เนี่ยก็ให้เรา ทำการ เอากระดาษออก แล้วก็ดึงเอาสำลีที่อยู่ข้างในเนี้ยนะคะออก เนี่ยสำลีที่อยู่ข้างในรูนี้นะ มีสำลีแล้วก็จะมีเม็ดข้าวฟ่างเนาะ อยู่ในนี้เรา ก็จะเอาออกให้หมดเลย เอาสำลีออกแล้วก็เก็บเม็ดข้าวฟ่างที่อยู่ด้านในนั้นออกให้หมดนะคะ เพื่อ ป้องกันการเกิดเชื้อราหรือว่า มันจะเป็นราดำอ่ะ เราต้องเอาออกให้หมดนะคะ เม็ดข้าวฟ่าง หรือว่าถ้าจะให้ง่ายก็คือ อันเนี้ยเราสามารถ ดึง จุกเขียวๆนี่ออกได้ จุกนี้ก็มีหลายสีนะ เราสามารถดึงออกก่อนได้ ดึงจุกนี้ออกเสร็จแล้วก็ นะ เราก็จะสามารถเก็บเม็ดข้าวฟ่างออกได้นะ เอาเม็ดข้าวฟ่างออกให้หมด แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ไอ้ที่หยักใยขาวๆตรงด้านหน้านะ ตรงข้างในเนี้ย นะคะ ตรงข้างในเนี้ยที่มีหยักใยขาวๆตรงด้านหน้าตรงเนี้ย มีเม็ดข้าวฟ่าง มี สำลี เราเก็บออกให้หมดเลยนะคะ มันก็จะเหลือเกลี้ยงๆแบบนี้แหละ นะ นี่ก็คือแค่ นี่คือขั้นตอนการเปิดดอก เห็ดนางฟ้านะคะ ทั้งเห็ดนางฟ้านะ ทั้งเห็ดนางฟ้า ทั้งเห็ดโคนน้อยทำเหมือนกัน นะคะ ขั้นตอนการเปิดดอกทำเหมือนกัน แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็นำมาเรียงไว้ แบบนี้แหละ นะคะ นำมาเรียงไว้แบบนี้ จะเห็นได้ว่าอันที่เหลือเนี่ยนะคะ เราไม่ได้เอาจุก พลาสติกนี้ออก มันสามารถเอาไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เรียงเป็นแนวนี้ เรียงก้อนให้เป็นลักษณะนี้ แนวนอนลักษณะนี้ เพื่อให้ ดอกเห็ดที่กำลังจะเกิดมาเนี่ยเหมือนมีแรงส่งอะมีแรงส่งให้มันแบบ ดอกเห็ดพุ่งออกมายืดออกมานะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเอา พลาสติกนี่ออกให้เหลือลักษณะปากถุงเป็นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ก็มีหลายคน บางฟาร์มเขาก็ไม่เอาออก แต่ว่าอันนี้ก็คือเรา เป็นการเรียนรู้ไปด้วย คือหัดเพาะไว้กินเองอะนะ ทำไว้กินเอง ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆ แค่ได้ก้อนมาแล้วก็ เอา สำลีออก เอาเม็ดข้าวฟ่างออก เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เอาจัดเรียงไว้อย่างนี้ นะคะ จากนั้นก็ รดน้ำ เช้าเย็นหรือว่าอาจจะมากกว่าเช้าเย็นมากกว่านั้นนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับก้อนเชื้อนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็รอเวลา ให้เห็ด ออกดอกมาเท่านั้นเองนะคะ หลังจากเรารดน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ผ้านะ อาจจะเป็นพวกผ้าสแลม เอาคลุมไว้ หรือว่าถ้าไม่มีก็เอาเป็นผ้าธรรมดา ผ้าขาว ผ้าผืนธรรมดาเนี่ยค่ะ เอาคลุมไว้แล้วก็รดน้ำให้ความชุ่มชื่นอยู่ วันละ2ครั้ง 3 ครั้งนะคะ แค่นี้เองนะสำหรับการเปิดดอก เห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดโคน แต่ว่าในส่วนของเห็ดโคนนี่ก็ ทำแล้วนะ ก็เพาะง่ายๆ ออกดอกไวนะ ถ้าเป็นเห็ดโคน ส่วนเห็ดนางฟ้านี่ก็ ช้ากว่าเห็ดโคนน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าการเปิดดอกก็คือเหมือนกันนะคะ แค่นี้เองนะ การเปิดดอก หลังจากนั้นก็เดี๋ยว จะรดน้ำให้ดู ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ที่เขาเพาะเยอะๆ หรือว่าใครที่ทำเยอะๆเนี่ย การรดน้ำที่ก้อนเชื้อเนี่ย เขาอาจจะใช้สายยางได้นะคะ ใช้สายยางแล้วก็ฉีดแบบลักษณะเฉลียงเฉลียงนะคะ ไม่ให้น้ำเข้าไปในก้อน แต่ถ้ามัน ปากถุงเป็นลักษณะนี้อยู่ คือมีปลาติกนี้อยู่ คือ มันจะน้ำจะไม่เข้าไปนะ แต่ว่าถ้าโดนนิดหน่อยบ้างก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าอันนี้คือรดแบบนี้เลย อันนี้ที่เราเพาะอยู่เนี่ย ทำหลายหนแล้วนะ การเพาะเห็ดเนี่ย ทั้งเห็ดโคนน้อย ทั้งเห็ดนางฟ้านี่แหละ เราก็จะรดน้ำแบบเนี้ย ขันเนี่ยค่ะ ตักเท ราดเลยนะคะ เราทำแบบนี้ค่ะ ก็ได้กินดอกนะ <laughs> เนี่ยค่ะ ราดน้ำอย่างนี้เลยให้ความชุ่มชื่นนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเอาผ้าคลุมไว้นะคะ เห็ดเนี่ยมันเก็บได้นานนะสำหรับเห็ดนางฟ้าเนี่ยเก็บดอกสามารถเก็บดอกได้นานนะคะช่วงแรกๆดอกไหมช่วงแรกเนี่ยก็จะออกมาก็จะแบบว่า ดอกใหญ่หน่อยดอกสวยหน่อยยาวหน่อยนะคะก้านจะยาวหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่า พอนานๆไปแล้วเนี่ย เห็ดมันจะเริ่มดอกเล็กลงนะคะเราสามารถที่จะ เปิดถุง ปากถุงเนี่ยให้กว้างกว่านี้ให้เห็นหน้าก้อน ทรงกระบอกทรงกลมเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะเรากรีดถุงเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเห็ดมันเริ่มดอกเล็กแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีดอกออกมาอยู่แล้วก็ยังสามารถเก็บดอกกินได้อยู่เนี่ยเราก็เปิดปากถุงตรงเนี้ยนะคะเปิดออกให้กว้างๆเลยกรีดออกเลยก็ได้นะคะแล้วก็ดูแลเหมือนเดิมค่ะก็เก็บไปจนกว่า มันจะไม่ออกดอกเลยนั่นแหละนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนก้อนใหม่นะคะ ก็ ถ้าใครเป็นมือใหม่หัดเพาะ อยากลองทำเห็ดไว้กินเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดโคนน้อยเนี่ยก็ คุยกันได้นะสอบถามเรามาได้นะเรายินดีให้คำแนะนำนะ ก็เราทำมาหลายหนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะได้เห็ดกินเก็บได้นานมากมันโคตรคุ้มอ่ะ ก็เลย มาทำคลิปให้ดูนะคะเท่านี้เองค่ะสำหรับการเปิดดอก เห็ดนางฟ้าคุยกันใต้คลิปได้นะถ้าเกิดว่าชอบก็ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะอันนี้ก็ อย่างหนึ่งก็คือเป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้เอาไว้นะคะเพื่อ ประโยชน์ในวันข้างหน้านะ ตอนนี้ยังทำไม่เยอะแต่ว่าทำบ่อยแล้ว ทำได้แล้วนะออกดอกมาอย่างงามเลยแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีในส่วนของเห็ดโคนน้อย ที่ เพาะ ที่เคยเพาะนะคะเอาไว้ให้ดูด้วยนะคะส่วนเห็ดนางฟ้านี่ก็ คล้ายๆกันค่ะวิธีการทำวิธีการเปิดดอกเหมือนกัน ก็เลยเอามาทำให้ดูแค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่ายังไงก็สอบถามมาได้นะคะที่ใต้คลิปลองมาคุยกันดู ง่ายๆค่ะ แค่ได้ก้อนมา ได้ก้อนเชื้อเห็ดมาที่มัน เดินดีแล้วเนี่ย มันจะเป็นก้อนลักษณะนี้สีแบบนี้มีขาวๆนี่ก็คือเนี่ยนะคะขาวๆนี่ก็คือเรียกว่าเป็นเชื้อเห็ดที่เดินดีแล้วนะคะเดินดีพร้อมเปิดดอกแล้ว ได้มาแบบนี้ก็มา เข้าสู่วิธีการเปิดดอกได้เลย ด้วยการ แกะกระดาษที่ปากถุงออกนะคะ แกะกระดาษที่อุดอยู่ตรงนี้ออก แล้วก็เอาสำลีออก แล้วก็เก็บเม็ดข้าวฟ่างที่อยู่ด้านในนั้นออกให้หมดเลยนะคะ เม็ดข้าวฟ่างนะคะ อย่าลืมเก็บออกให้หมดเลยนะคะ มันจะเอาออกง่ายๆหรอก แค่เราเปิดถุงแล้วก็ดึงจุก พลาสติกนี้ออก มันก็จะติดออกมาเลย จากนั้นเราก็เช็คดูว่าเอาเม็ดข้าวฟ่างออกหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็เก็บออกให้หมดนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราเนาะ แค่นี้เอง จากนั้นก็จะเลี้ยงก้อนให้ได้แนวนอนลักษณะนี้นะคะ เพื่อให้เห็ดมันมีแรง ยืดตัวออกมานะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ความชุ่มชื้นนะคะ แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวก็ได้เห็ดกินแล้ว เก็บได้นานค่ะท่านผู้ชม ใครยังไม่เคยลองก็ลองดูนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ